โอ้ย นี่ ครับนี่คือ เสาร์นี้อากาศหนาวครับอากาศหนาว อากาศหนาวอากาศเย็น เอ๊ะ อากาศเย็นอากาศหนาว อากาศหนาว ไปฮอดปีใหม่เหรอ ใกล้สิฮอดปีใหม่ นี่วันที่ วันที่เก้าวันที่เก้าธันวาเด้อครับวันที่เก้าธันวานะครับ สิฮอดปีใหม่แล้ว นะ จังน้อยกับปีใหม่ จังน้อยก็เฒ่าไปอีกปีนึงต้นไหม ครับ นั่นก็ปีใหม่ อากาศหนาวพี่น้องมันไม่ใช่ครับ ก็ ล้างถ้วยล้างจานล้างซ้ำ เอาไว้จะใส่ เอาใส่อาหารกินผู้หาเนาะ อย่างไปได้ว่าคือจะล้างแต่เช้าแต่แต่ว่าคือบ่ล้างตอนสวยๆ ล้างไว้มื้อวาน มันหมดแล้วน้องก็ล้างใหม่ ก็สิบ่มีแนวใส่กินง่าย ครับ ล้างถ้วยล้างซ้ำ ซะก่อน ล้างถ้วยล้างซ้ำ ครับใส่ ตื่นขึ้นมาล้างถ้วยล้างซ้ำ อ่าหุงข้าว หุงข้าวแล้วก็มาล้างถ้วยล้างซ้ำใส่บาตร บ้าน ครับ เป็นกิจวัตรประจำวัน ตื่นมาล้างหุงข้าวล้างถ้วยใส่บาตรอ่า แล้วจังไปใช้พี่น้องแล้วจังไปพี่น้องครับ ไปใช้ครับ จังไปหาถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับ ล้างหุงข้าวหุงข้าวล้างถ้วยล้างซ้ำสักวันยังไปนะครับ ยังไปหาถ่ายคลิปวิดีโอ อ่า จะไปหาถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับ ประจำนะพี่น้องว่าเป็นสร้างภาพครับว่าเป็นสร้างภาพ ครับ จำว่าเป็นสร้างภาพนะนี่นะครับ ว่าได้สร้างภาพ ว่าได้สร้างภาพ เป็นกิจวัตรประจำวัน เป็นกิจวัตรประจำวันว่าเป็นสร้างภาพนะครับ เป็นว่าอยู่ดีๆมาล้างถ้วยโพเละโพเละ ถ่ายคลิปวิดีโอ ถ่ายอีหลีอยู่ครับ ถ่ายอีหลีแต่ผมก็ล้างอีหลีล้างเกือบทุกมื้อ เป็นกิจวัตรประจำวัน ล้างแล้วหุงข้าวใส่บาตรนะครับล้างมือกะตื่นสวยแน่บ่ได้ใส่ ล้างมือกะได้ใส่บาตรนะครับ วัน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 พระนะครับวันศีลหน่อย ไปวัดว่า ครับล่างเวล่างชาหุงข้าว ใส่บาตร นะครับ ย่างไปหาทายคลิปวิดีโอได้พี่น้องเอ้ยนะครับ หาทายคลิปวิดีโอครับ ตั้งแต่ว่าแบะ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 อยู่หันอยู่นี่กันละกันผู้ขา ครับ วันนี้วันพุธนะครับวันนี้วันพุธสิไป ครับ วันพุธสิไปไหว้ เอ่อ เจ้าพ่ออ่างคำอยู่นนหอเด้อผู้ขาจะน้อยนี่ครับนะครับจะน้อยไปครับ ไปไหว้ พวงมาไล่ พวงมาไล่ไปให้ เจ้าพ่ออ่างคำอยู่นนหอครับพี่น้องจังน้อยครับเป็นยามมื้อเช้านะครับ ครับ เอาถ้วยล้างชามขึ้นมาหุงข้าว เอาถ้วยล้างชามใส่บาตรนะครับจังไปได้นะครับ จังไปได้ ครับ กิจวัตรประจำวัน ครับพอตามคือ เดี๋ยวจะมีคนคอมเมนต์มาถามมาเลยว่าเอ้า ยายไปใช้เมียไปใช้ครับพี่น้องจะอยู่กับหลานซอยกันนะครับเพิ่นว่า ช่วยกัน ซอยกันรับ หน้าที่คนละอย่างยายก็อยู่กับหลานนั่งกับหลานอ่าผมก็นะครับ หุงข้าว ผมจะใจกับหุงซอยพอตามคือพี่น้อง หุงข้าวล้างถ้วยล้างชามธรรมดาช่วยกันนะครับ เราไม่ซีเรียสพี่น้องไม่ซีเรียส นะครับช่วยกัน คู่มือนี่ซอยกัน ครับอ่ะ ขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันเด้อพวกค่ะ เห็นมากับหุงข้าว หุงข้าวแล้วเขาจะนอนก็จะไปใส่บาตรใส่บาตรแล้วก็จะไป พวงมาไล่ไป ถวายนะครับเจ้าพ่ออังคำอยู่นนหอก็แล้วกันผู้ขากำลังเตรียมตัวอยู่ขอบคุณคลิปนี้ขอ จบไปก่อนครับผมสวัสดีครับ